ท่านผู้ชมครับสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมลดวันกักตัวสำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงนะฮะเขาบอกอย่างนั้นกลุ่มเสี่ยงสูงคืออะไรท่านผู้ชมสมมุติเนี่ยผมติดโควิด-19 นะผลเป็นบวกแล้วก็มีคนที่มาหาผมบ้างมากินข้าวกับผมบ้างก็คือกลุ่มเสี่ยงสูงนั่นเองเขาบอกเมื่อวานนี้วันที่ 14 มกราคม 2565 เนี่ยปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขากล่าวถึงการพิจารณาปรับนิยามกลุ่มเสี่ยงสูงนะแล้วก็ปรับระยะเวลาในการกักตัวด้วยว่าได้มีการประชุมหารือกันไปแล้วโดยกรณีกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยให้มีการกักตัวอยู่บ้านเนี่ย7วันพอแล้วก็ให้ตรวจ ATK เนี่ยในวันที่ 5 วันที่ 6 ของการกักตัว หากผลคุณเป็นลบเนี่ยไม่ได้แสดงผลบวกแต่อย่างใดเนี่ยก็สามารถออกมาใช้ชีวิตปกติได้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ยังต้องเฝ้าระวังนะสังเกตอาการตนเองอย่างเข้มข้นเช่นกันยังจะต้องสวมหน้ากากพยายามไม่พบปะผู้คนเป็นจำนวนมากนะเป็นระยะเวลา 3 วันแล้วเมื่อครบ 10 วันแล้วเนี่ยก็ขอให้ตรวจ ATK อีกสักครั้งหนึ่งถ้าผลเป็นลบก็ถือว่าพ้นมาตรการการกักตัวแต่ใช้ชีวิตโดยมีมาตรการการป้องกันตัวสูงสุดหลังจากนี้เนี่ยนะฮะกรมควบคุมโรคเนี่ยจะจัดทำขั้นตอนและก็ออกเป็นมาตรการอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่อย่างใดก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันก็เขาบอกว่ากลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยก็คือยังไม่ได้ติดนะแค่เสี่ยงว่ายังไม่ติดอาจจะไม่ติดก็ได้หรืออาจจะติดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองนะแล้วก็คนรอบๆข้างด้วยเพื่อไม่ให้เราเนี่ยถ้าสมมุติเราติดแล้วเราไม่รู้เนี่ยเราไปแพร่เชื้อต่อคนอื่นมันก็อันตรายใช่ไหมก็เป็นการเพิ่มจาก1ไป5ไป6ไป7ไป8อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองก่อนครับแต่สำหรับผมนะเขาจะบอกว่ากักตัว7วันเนี่ยนะผมก็มองว่า ต่อให้คุณจะกัก10วันมันก็ไม่มีผลเพราะว่าอะไรการตรวจ ATK มันไม่ได้ยืนยันว่ามันจะชัดเจนว่ามันจะขึ้นหรือมันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตรวจ ATK สักวันที่5วันที่6อย่างที่เขาบอกก็ได้แล้วก็สักวันที่10เนี่ยก็ไปตรวจแบบ RT-PCR หน่อยเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะดีที่สุดเพราะ ATK เนี่ยมันเชื่อผลได้ประมาณสัก 70-80% เท่านั้นแหละคนที่ตรวจไม่เจอแล้วผลเป็นบวกมันก็มีเยอะแยะนะไม่ใช่มันไม่มีนะมันก็มีหมดหรือคนที่ผลเป็นลบแล้วมาบอกเป็นบวกมันก็มีเพราะฉะนั้นตรวจ RT-PCR เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลตัวเองก่อนถ้าเรารู้เราเสี่ยงเราก็เก็บตัวอยู่บ้านยังไม่พบเจอใครนะ work from home ไปก่อนดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับ